ขอกราบนมัสการพ่อครูที่เคารพยิ่ง เนื่องในวันอโศกรำลึก ก็ได้ระลึกนึกถึงคุณงามความดีที่พ่อครูได้ให้กับชาวอโศก แม้แต่กับผมเองก็ได้ประโยชน์ตรงนี้ได้เห็นความชัดเจนในเรื่องของหลักการปฏิบัติ เพื่อประโยชน์ตนและประโยชน์ท่านที่ถึงพร้อม แล้วก็ได้เกิดความไม่ประมาทในเรื่องของพรหมจรรย์ที่ตัวเองมีความรู้สึกว่าเราจะต้องพัฒนาตัวเองมากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะในฐานะที่เราเป็นสมณะ แล้วก็เป็นตัวแทนของพ่อครูในที่ตรงนี้ด้วย ก็คิดว่าสิ่งที่จะทำได้มากที่สุดก็คือเป็นแบบอย่างที่ดีสมกับที่พ่อครูได้ให้ไว้ว่าตัวอย่างที่ดีมีค่ากว่าคำสอน ให้ทำประโยชน์ของตัวเองให้ดีก่อน ก่อนจะพร่ำสอนคนอื่น ก็คิดว่าพฤติกรรมอย่างนี้มันเป็นพฤติกรรมที่เหมาะสมกับสมณะสายรูปที่เราจะสืบทอดศาสนาต่อไป ก็กราบนมัสการครับ